หนาวไหม
No.
ไม่หนาว
No.
ไม่หนาวเลย โอ้โห
No sun.
โอ้ไม่มีแดด โอ้ยลูกกอล์ฟเกลื่อนเลยค่ะ ลุงพามาเดินออกกำลังกายแล้วค่ะ Careful ระวังระวัง ลูกกอล์ฟเกลื่อนสนามเลยค่ะ
I see.
นี่ค่ะ
Clubhouse.
ออกจากสนามกอล์ฟก็เข้าป่ากันอีกแล้วจ้า อุ้ย warm here.
Keep walking to keep warm.
เออตรงนี้อุ่น
Are you warm enough?
Yeah, don't have wind the area.
Yeah.
Warm.
It's typical windless day.
เหนื่อยไหมคะข้างหลัง Are you tired?
Wait for me.
รอแล้ว Are you tired? มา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 โอ้ยวันนี้ วันหยุดสุดหรรษาจ้าเราไปเที่ยวบ่อยแล้ว เราไปเดินสวนบ่อยแล้ว วันนี้ขอเข้าป่าค่ะ นี่ชมธรรมชาติ เออขอเคล็ดโอ้ตะคู่แหมมีอาการพร้อมกัน
Hands in pockets. Keep my hands warm.
เดินเร็วๆ
Always ready to fall though.
เออ
Just in case. Hands in pockets.
อาการหนักเลย เย็นมากค่ะทุกคน อากาศเย็นมาก My hand numb.
Oh,
อุ่น
no problem.
ที่รัก
Yes?
Look the view behind you. Look the tree. โอ้ยทุกคน
Naked.
Naked.
Naked trees.
ต้นไม้ถอดเสื้อผ้า เออสวยอะ Look beautiful อะต้นไม้ไม่มีใบเนี่ยใบร่วงหมดแล้ว
Yeah.
แล้วก็เหลือแต่ต้นอย่างนี้ค่ะ สวยมาก ดูดิคะสวยมากจริงๆค่ะ เดินไปเดินมาก็เมื่อย เดินไปเดินมาก็ร้อนโอ้ยทุกคนดูวิวต้นไม้ ลุงบอกว่าต้นไม้ถอดเสื้อผ้า ไม่มีใบค่ะเหลือแต่ต้น เดินเร็วๆเก็บพุงหน่อยลุงเกี่ยวปุ้มปุ้ยอ่ะ เออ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 หืม
Slow down.
Acting เยอะ <laughs> Acting เยอะนะลุงอ่ะ ไปยืนดูบิ๊กไบค์แต่ลุงอยากได้เหรออันนี้ you want big bike?
Oh, well,
เออโอ้โอ้แงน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 ไปแล้วนู่นแงนแงนไปแล้ว โอ้แงนแงนไปแล้ว <laughs> นี่ก็ยืนดูจัง <laughs> <laughs> เดินไปเดินมาก็เล่นซ่อนหากันซะแล้ว <laughs> เอ๊ะเอ๋ โอ้ยลุง โอ้ย โอ้ยย้อนวัยกันอีกแล้วคู่นี้ Now come out from the forest.
Yep.
เดินออกจากป่าแล้วเราก็มาสนามกอล์ฟค่ะ
Carpet.
เข้าเพชรอ๋อปูพรม <laughs> นี่พรม ออกจากสนามกอล์ฟแล้วเราจะไปไหน After that where we go?
Oh, just our car is that direction, so but we're not going in that direction.
อ้าว <laughs> โอเคค่ะ